ไก่ไม่ยอมหันมองครับ ไก่หันตูดให้ ไก่หันตูดให้ครับ ไก่ขี้เกียจขัน
โอ้
เอา อ้าวหมดเวลาครับ หมดเวลา เจ้าของไก่ก็จะไปจับเอาไก่กลับมาครับ
ไม่ ถ้าว่ามันตั้งใจกันมันก็เกินได้นะ ไม่ วันก่อน
ได้กี่ดอก ได้กี่ดอกครับ
อะไรกันน้อยนะเบิ้ลเอา